ตรงกลางหมู่บ้านป่ะหล่ะทะนะครับ ตรงนี้คือจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เป็นสะพานไม้ ตรงจุดที่บริเวณแม่น้ำมาแม่น้ำสองสายนะครับไหลมาบรรจบกันนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มา ก็คือเป็นจุดปิกนิกบ้าง จุดตั้งเต็นท์บ้างนะครับเนี่ยฮะด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะมองเห็นนะครับเนี่ยเป็นสะพานไม้ที่ขึงด้วยลวดสลิงอย่างดีนะครับ แข็งแรงครับไม่ต้องห่วงครับ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำที่ค่อนข้างไหล เชี่ยวพอสมควรครับ แข็งแรงครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 150 เมตรนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยประมาณเมตร 50ครับ นี่ฮะมองเห็นแม่น้ำเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็มองเห็นแม่น้ำเลยนะครับ ตรงนี้คือชาวบ้านบอกว่าเป็นจุดเช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ไม่ว่าจะมาชมน้ำตกไปน้ำตกทีลอซูก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านไม่ควรพลาดนะครับ ถ้ามาทีลอซูมาอุ้มผางที่นี่หมู่บ้านป่ะหล่ะทะ จุดเช็คอินกลางหมู่บ้านกับสะพานไม้แขวนเล็ก ๆ แห่งนี้ อย่าลืมมานะครับ